อ่ามันจะเดินเวลาจะเดิน
เออแต่พูด้งี้
โอ ย แต่น้องมันโวยวายอะพ่อไม่ยอมถ่ายมันอ่ะ
เติมน้ำยังอ่ะประจิตรออยู่
แก๊กแก๊กแก๊กอะ อย่าไปฉีดดินะโดนหัวไปฉีดตูนโดนเมื่อวานยังไม่แก้แค้น
จิตเติ้ลเหรอ
เมื่อวานใครแกล้งน้อง
ตูนเลย
เมื่อวานใครแกล้งน้อง
ยังไม่แก้แค้นตูนเลยเนี่ย
เออเออเออ
เฮ้ยเสียแล้วนี่หว่า
แจมบอกอยู่ว่าพี่ตูนแก้
เสียแล้ววันเนี้ย
ไม่เต้นเลยแต่ง
ใส่น้ำยัง
อุ้ยโบราณใช้
เต้นหลาน
ไม่มีน้ำเลยอ่ะ
ใช้อย่างนี้อีกเหรอ
ก่อน
ใส่นี่
ติดพิตูเอ้าโทษโทษปืนลั่น
<laughs>
ไม่ได้ไอ้ไอ้แต้มบอกใส่น้ำยัง
ไหน
ยังไม่มีน้ำเอานะเอ้ยอย่าไปยิ่งที่กินอย่าเพิ่ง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 ให้เขาไอ้ทำงานก่อนให้เสร็จก่อนเออ
นี่อะไรของใครแจ
เออทำงานก่อนให้
ใส่
มมึงอะว่ามั่ว
เสร็จก่อน
น้ำมัน
ซั่วไอ้ห่า
อ่ะถือน้ำถือไว้
งั้นเข้าอ่อน
ตูนเขาลูกเหรอ
เยี่ยงไหม
นะ
เรียกไป
แต่ย่า
ไป
แล้ว
ย่าพูดมาก
แล้ว
ไปอ่ะ
นะไม่รู้ว่า
ไปแล้ว
แล้ว
ใครเป็นใคร
ครบแล้วนี่
ไอ้
เอาไปนั่งถ่ายรูปก่อน
รักษาความดีไว้นะลูก
แล้วจะใช้กล้องตัวนี้ได้เหรอ
เรียนเก่งๆ
ได้โอ้นี่
นี่คอมันอย่างนี้
นะลูกนะเจ้าคนนายคนนะ
อุ้ยขอโทษลูก
เออ เออก็น่ะย่าก็ย้อนไปว่าตุน
ปาปา
ไอ้ตุนหาย ให้เรียนเก่งๆ
ยายทางนี้ตลอด
อย่าพลาดพลั้งอย่าเผลอไผลอะไรลูก
ปาหาย
มันอ้วนขนาดแบบนี้เหรอ
ทุกวัน
เจ๊
เกลียดไอ้เด็กนี่ไม่เดี๋ยวโดนตามมันหยอกเล่น
แต่
ยายต้องหมุนแล้ว
มันทำแบบนี้เรื่อยเลยแต่ไม่รู้จะ
ยิงเลย แข็งแรงแข็งแรง
จ้า
ไปเอา
ไปนั่งเลย ถ่ายรูปก่อน
อะไรนะ
ถ่ายรูปก่อน
พี่ตุ้ย
อะไร
ตูนแหมรีบโอ้โหมันมันหวงอะมันหวงถังน้ำมากเลยอะ
เอาดอกไม้ใส่
เอ้ยเปียกเองพ่อเอง
เอาเอาหลานย่าสองคนนะ
เฮ้ยมันถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวก่อนถ่ายรูปก่อน
ไม่เอา
นั่งก่อน
เดี๋ยวก่อน
เอาหลานย่า
ลุกไม่ขึ้นแล้ว
โอ้ย
เต็มเลย
ประจิตหยุดหยุด
เดี๋ยวไปดู
หยุดหยุดหยุด
ดูแล้วไปยัง
ไปเข้าเข้ากล้อง
นั่งเลยไปนั่ง แล้วพี่ตุ้ยไปไหนอะ
ยองยอง.